จำไว้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะลงทุนในอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูบริบทตัวเอง เช่นการครอบครองทรัพย์สินหรือการลงทุนในสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ก็จะแบ่งแตกย่อยออกไปอีกจะเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้แล้วก็สินทรัพย์จับต้องไม่ได้ ถ้าเป็นทรัพย์สินนะคะ เช่นกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นราคามูลค่าตามตกลงตามกาลเวลา เอาจริงๆ ถ้าเราครอบครองเพื่อมาใช้งานคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราซื้อมาเพื่อเก็งกำไร impossible ค่ะ เป็นไปไม่ได้ ส่วนสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์จะมีแตกย่อยออกไปอีกเหมือนกันนะคะ จะเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ แล้วก็สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ก็คืออะไรคะ ปัญญาค่ะ แล้วก็สินทรัพย์ที่จับต้องได้ก็จะเป็นพวกทองคำนะคะ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็อาจมีสวิงบ้างนะคะสิบขึ้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในในแต่ละปีในแต่ละช่วงนะคะ ดังนั้นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ เราต้องดูบริบทของตัวเองนั่นเองค่ะ